ร้อยเนาะได้ร้อยบ่พอร้อยบ่นี่
อืม พออยู่
ปรากฏ ลงนอนแพคือเก่าเด้อครับมื้อนี้ หาอยู่หากิน คนเลาะน้ำหาอยู่หากินลงแพคือเก่าครับมื้อนี้ครับ รอชมผลงานมื้ออื่นว่า สิได้ส่ำใดปรากฏ มีเพิ่นสั่งมาแล้วคนสั่งมาแล้วมื้อนี้มื้ออื่น นัดรับอยู่ภูเวียง ปลาสร้อย50โล ปรากฏ25โล <laughs> เป็นจังไดเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นครับเบิ่งผลงานครับนี่กำลังลงแพครับ น้ำขึ้นนะครับน้ำขึ้นหลาย ขึ้นหลายก็2-3มื้อว่าหั่น ขึ้นเรื่อยๆน้ำก็ยังขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนี่พายุทันได้เข้าอีกเด้อนี่ ได้ยินว่าพายุสิเข้าอีกฝนตกอีกสิขึ้นอีก82หนบ่แรงกระท่วมเพิ่นบอกว่า บ่แรงกระท่วมคำโบราณเพิ่นบอกว่า82หนนะครับเพิ่นท่วม หลาย โอ้ขึ้นหลาย ขึ้นหลายก็2-3มื้อว่าหั่น มีคนสั่งไว้แล้วครับสั่งปลากด25โลปลาสร้อย50โลมื้อเช้า เดี๋ยวลงมา จัดการโดย เจ้าของเอง <laughs> เสียผู้เฒ่านอนมื้อแลงนี่มันยกเบิดคืนมันสิเบิ่ง สอดแจ้ง แต่เบิ่งมื้ออื่นสิได้ พอสั่งเพิ่นบ่ ครับเบิ่งบรรยากาศครับน้ำท่วม ท่วมหลายแล้ว เรียบร้อยป่าอ้อย เรียบร้อย บ่เหลือ เบิ่งบรรยากาศบรรยากาศดีครับ บรรยากาศ มักอยู่กับบรรยากาศนี่แหละ ยามมื้อแลง แต่ป่าอ้อยนะครับผมป่าอ้อยทั้งนั้นเลยมีแต่ป่าอ้อยป่าอ้อย นี่ครับ ฮอดแล้วครับ ฮอดแล้วฮอดแพแล้ว ถ้าเบิ่งมื้ออื่น สิได้บ่ รอเบิ่งมื้ออื่นครับผลงานครับ สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ
จากว่ามันสิดึง
เดี๋ยวลง เจ็ดแต่ก่อนที่เขาดึงไปสูง สูงสิบ่ลงนี่
มันหยังมันคือเป็นนางหนักสั่นเถาะ
ตัวปะ
ใหม่เนาะ
นี่ครับเช้านี้นะครับ จากโลแม่นี่ครับว่า
60ไปแล้วนี่
ปลาสร้อยนะครับปลาสร้อย ปลาสร้อยล้วนๆปลาสร้อยล้วนๆนะครับ
ผมนี่มันได้300โล
ปลาสร้อยล้วนๆ ครับผลงาน เมื่อคืนนี่ ยกเมื่อคืน ร้อยเนาะได้ร้อยบ่พอร้อยบ่นี่
อืม พออยู่
ปลากดปลากระแยงใครมีไม่แต่ปลาสร้อย ปลาสร้อยล้วนๆครับ